เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นรวยลงทุนปี 3 นะคะวันนี้อยู่กับเฟิร์นค่ะศิรัทยาอิสระภักดีและทีมงานทุกคนเรามาอยู่กันที่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะคะกับงานแถลงข่าวต่อกล้าให้เติบใหญ่ต่อยอดไอเดียคนรุ่นใหม่ใช้ได้จริงค่ะซึ่งเป็นงานที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะร่วมกับมูลนิธิสยามกัมมาจลและ n e c t e c h จัดขึ้นนะคะเพื่อต่อยอดไอเดียของคนรุ่นใหม่ทั้งเด็กมัธยมเด็กมหาวิทยาลัยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีและไอทีต่างๆให้มาใช้ได้ทั้งในโลกของธุรกิจและในสังคมค่ะ
พ่อครับ ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
อ๋อ
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำแหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
สมุดบัญชีธนาคารใครว่าต้องเป็นเล่ม จะแบบนี้ หรือแบบนี้ หรือไม่ต้องมีคุณเลือกได้ SCB ePassbook อิสระของบัญชียุคใหม่ ไม่ต้องพกสมุดบัญชี ก็ทำทุกอย่างได้เหมือนเดิม สบาย เปิดบัญชียุคใหม่ที่ไทยพาณิชย์
โครงการดีๆแบบนี้หลายคนอยากรู้แล้วนะคะว่าที่มาที่ไปของโครงการนะคะรวมถึงบุคคลโดยเฉพาะน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่จะเข้ามาร่วมในโครงการนั้นต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างแล้วกว่าจะผ่านแต่ละขั้นตอนนั้นมีความยากง่ายมากน้อยแค่ไหนไปร่วมพูดคุยนะคะกับคนที่มีบทบาทสำคัญกับโครงการนี้กันเลยค่ะ
การเข้ามามีส่วนสนับสนุนโครงการต่อกล้าให้เติบใหญ่ในระยะที่2นี้บทบาทของธนาคารจะเป็นอย่างไรบ้างคะเชิญค่ะ
เราเห็นบทบาทว่าการที่เราจะต้อง มีบทบาทในฐานะ ธนาคาร ในการที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคม และการทำประโยชน์ให้กับสังคมในลักษณะที่มันก่อให้เกิดประโยชน์ในวงกว้างนะครับ ก็คือการวางรากฐาน หนึ่งในรากฐานที่สำคัญก็คือเรื่องของการทำให้เยาวชนของประเทศเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มคนที่จริงๆแล้วจะเป็นผู้ขับเคลื่อนการพัฒนาของเรื่องเทคโนโลยีของชาติ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาขัดเกลาการเอามาต่อยอดเอามาเสริมให้เขาเห็นในมิติว่าเอาไปใช้ประโยชน์ให้เกิดกับสังคมให้เกิดกับผู้ใช้งานในวงกว้างนั้นเนี่ยผมคิดว่า เยาวชนเองก็จะเป็นแรงบันดาลใจว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นการนั่งคิดเฉยๆมันมีประโยชน์มันมีความหมายอันนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นแนวทางที่ธนาคารไทยพาณิชย์ของเราเองเนี่ยใช้เงินทุกบาทที่เราอยากจะทำให้กับสังคมนั้นเนี่ยมันก่อเกิดประโยชน์ให้กับประเทศชาติให้กับสังคมในระยะยาวในวงกว้างให้ได้จริงๆนะครับ
ก่อนอื่นอยากให้เล่าถึงวัตถุประสงค์ค่ะของโครงการต่อกล้าให้เติบใหญ่ค่ะ
โครงการนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปก็คือการต่อยอดโครงการการแข่งขัน
อืม
นะคะ นักเทคโนโลยีสารสนเทศแห่งชาติซึ่งจัดโดย
ค่ะ
NECTEC นะคะเป็นประจำอยู่แล้วทุกปีเพราะในทุกๆปีเนี่ยจะมีนักเทคโนโลยีรุ่นใหม่เนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ย200-300
อือหือ
คน
โอ้โหเยอะมากเลยนะคะ
ซึ่งเยอะมาก แล้วก็มีผลงานเนี่ยที่น่าสนใจเนี่ยเป็นความคิดใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆเนี่ย อีกมากมายเลยทีเดียวหลายร้อยโครงการ
ค่ะ
แต่น่าเสียดายที่โครงการเหล่านั้นเนี่ยยังไม่ถึงมือผู้ใช้ ยังไม่สามารถผลิตเป็นต้นแบบได้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามูลนิธิสยามกัมมาจลธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยร่วมกันกับ NECTEC เนี่ยเราก็เลยคิดโครงการต่อกล้าให้เติบใหญ่
ค่ะ
นะคะ ชื่อโครงการก็บอกแล้วเขาโตขึ้นนะคะเขาก็ต้องมารับโจทย์ที่เป็นโจทย์จริงๆของ
อืม
user
ค่ะ
แล้วก็พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น
อือหือ
โจทย์สำคัญของโครงการต่อกล้าให้เติบใหญ่
ค่ะ
ในช่วงเฟสแรก 3 ปีเนี่ยเราก็พบนักเทคโนโลยีประมาณ 98 คนนะคะมีผลงานประมาณ
อืม
30 กว่าชิ้น
ค่ะ
นะคะที่สามารถพัฒนาตอบโจทย์ผู้ใช้ได้ละ คราวนี้เราก็มาพบว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยแล้วจะพัฒนาต่อเนี่ยไปสู่การผลิตจริงเป็นผู้ประกอบการได้จริงอย่างไร
อืม ค่ะ
อันนี้ก็ต้องดึงศักยภาพของธนาคารมาช่วยละ
อะฮะ
ตัวธนาคารเองหรือกลุ่มลูกค้าธนาคาร เพื่อที่จะมาช่วยทำให้ต้นแบบ
อืม
ผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยสามารถผลิตไปสู่ผู้ใช้ได้จริงค่ะ
ค่ะ
โครงการนี้ได้ประโยชน์อะไร จริงๆแล้วผลงานก็เป็นแค่สิ่งที่ปรากฏแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือนักเทคโนโลยีรุ่นใหม่
อือฮึ
แล้วก็ใช้ศักยภาพเนี่ย ตอบโจทย์สังคมไทยได้ ผลงานเนี่ยดีกับตัวเขาเอง
ค่ะ
ดีกับสังคมนะคะ แล้วก็ดีกับผู้ใช้ต่างๆแล้วก็มีแนวทางที่จะจุดประกายเป็นธุรกิจที่มีอนาคตได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งดีๆนะคะกับโครงการต่อกล้าให้เติบใหญ่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะกับอุปกรณ์ที่ชื่อว่าเดินดีนะคะรู้สึกยังไงบ้างสิ่งที่เราคิดออกมาเป็นรูปธรรมแบบนี้คะ
ครับก่อนอื่นเลยเนี่ยคือเดินดีเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราก็ภูมิใจมากๆเนื่องจากว่าตัวโปรเจกต์เราเนี่ยพัฒนากันประมาณ 5 ปีแล้ว แล้วณปัจจุบันเนี่ยเราก็ผลิตจริง
ค่ะ
เราก็นำไปใช้จริงด้วยณปัจจุบันก็คือมีโรงพยาบาลที่นำเอาเครื่องเดินดีไปใช้เนี่ย85 โรงพยาบาล 35 จังหวัด คนที่ใช้ก็คือนักกายภาพบำบัดตัวคนไข้เอง
ค่ะถือว่ามีประโยชน์นะคะกับผู้ป่วยนะคะแล้วก็นำไปใช้จริงแล้วก็ถือเป็นความคิดที่ต่อยอดทั้งในเชิงธุรกิจแล้วก็สังคมได้อย่างแท้จริงเลยแหละค่ะกับเครื่องเดินดี เครื่องลดน้ำเห็ดอัตโนมัติมันคืออะไรอะคะ
Perfect Kinoko เนี่ยค่ะเป็นเครื่องรดน้ำเห็ดอัตโนมัติโดยควบคุมด้วยอุณหภูมิและความชื้นค่ะ ถ้าสมมติว่าอุณหภูมิร้อนเกินไป หรือว่าความชื้นน้อยเกินไปเครื่องของเราก็ทำงานเพื่อปรับอุณหภูมิ และความชื้นให้เหมาะสมกับช่วงเจริญเติบโตของเห็ดค่ะ
ค่ะ
รู้สึกภูมิใจนะคะ เพราะว่าเราก็สามารถหารายได้เสริมให้กับตัวเองได้ แล้วก็หารายได้เสริมให้กับคนที่ต้องการเพาะเพื่อที่จะเป็นทางเลือกใหม่ของอาชีพอะค่ะ
และนี่ก็คือเครื่องลดน้ำเห็ดอัตโนมัติค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับน้องๆมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ศรีราชานะคะกับตู้หยอดเหรียญกระจาย Wi-Fi หรือว่า WiFbox นะคะคืออะไรอะคะ
ครับตู้หยอดเหรียญกระจาย Wi-Fi นะครับคือตู้สำหรับให้บริการอินเทอร์เน็ตครับเป็นตู้เคลื่อนที่ครับเพื่อสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ง่ายครับ
อ่าฮะ ตอนที่เราเห็นว่าเป็นโมเดลที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยกับของจริงนี่มันต่างกันไหมคะ
ต่างกันเยอะครับคือตัวนี้ครับเริ่มมาจากเป็นโปรเจกต์ของพวกเราครับมาจากลังกระดาษเลยครับแต่เสร็จแล้วเนี่ยครับเราก็พัฒนากันมาเรื่อยๆครับจนเราคิดว่าทำยังไงให้ผู้ใช้งานครับใช้ได้ง่ายและก็เข้าถึงได้ง่ายมากเลยครับ
เพราะใครๆก็อยากใช้อินเทอร์เน็ตนะคะก็เลยมีตู้หยอดเหรียญกระจาย
ใช่ครับ
Wi-Fi หรือว่า WiFbox นี่แหละค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องๆมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะกับระบบที่ชื่อว่าระบบปฏิบัติการพยาบาลทุกแห่งหนหรือ UBNurse คืออะไรคะ
ครับเป็นระบบสนับสนุนการพยาบาลทุกแห่งหนนะครับที่จะช่วยติดตามเฝ้าระวังและแจ้งเตือนหากเกิดเหตุภาวะอันไม่พึงประสงค์ได้อย่างทันการนะครับ
แล้วมันดียังไงอะคะ
เหมือนการมอนิเตอร์ครับมอนิเตอร์ผู้ป่วยครับใช่ครับเป็นการใส่ข้อมือครับเป็นนาฬิกาวัด
เห็นมี
heart rate นะครับ เป็นผลงานที่ต้องบอกเลยว่าด้วยประสบการณ์และผ่านโครงการนี้มานะครับก็ทำให้มีแรงบันดาลใจว่าเราควรที่จะแบบทำได้จริงใช้ได้จริงออกสู่ตลาดนะครับ
ในฐานะของผู้อำนวยการ NECTEC นะคะมองว่าโครงการต่อกล้าให้เติบใหญ่ต่อยอดไอเดียคนรุ่นใหม่ใช้ได้จริง
ครับ
จะเป็นประโยชน์กับเยาวชนไทยในการต่อยอดด้านของเทคโนโลยีมาใช้งานได้จริงๆยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วเราจะเห็นว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นสถาบันศึกษานะครับหรือแม้กระทั่ง NECTEC เองเนี่ยเราก็พยายามช่วยกันผลักดันเยาวชนให้มีโอกาสแสดงความสามารถ โดยเฉพาะเรื่องความคิดสร้างสรรค์
ค่ะ
แล้วก็ความเชี่ยวชาญ
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องซอฟต์แวร์หรือเรื่องทำ ระบบขึ้นมานะครับให้เขามีโอกาสได้แสดงขึ้นมาตรงนี้เรามีเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อือฮึ
ถัดมาเนี่ยสิ่งที่เราฝันกันไว้เมื่อก่อนนะฮะว่าน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยทำฝันให้เป็นจริง
อืม
นะครับงั้นจากเดิมที่ทำเสร็จแล้วได้คะแนน
ค่ะ
ได้รางวัลนะครับแล้วก็เรียนต่อ คำถามคือว่างั้นไอ้ของตรงนี้เนี่ยอุตส่าห์ทำมาเนี่ย
อ๋อ ไปไหน
ไปไหน
อ่าฮะ
นะครับก็ได้ความช่วยเหลือจาก เขาเรียกผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็คือมูลนิธิสยามกัมมาจลมาช่วยทำให้ตรงนี้ขยับไปนิดนึงคือต่อกล้าให้เติบใหญ่
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ปีนี้เป็นปีพิเศษอีกนิดนึงมีธนาคารไทยพาณิชย์เข้ามาช่วย
ค่ะ
ในการต่อยอดไอเดียตรงนี้เนี่ยไปสู่เขาเรียกมุมที่แรงขึ้น
อืม
นะครับอาจจะมุมเพื่อช่วยสังคมหรือมุมเพื่อทำเงินตั้งบริษัทขึ้นมา
ค่ะ อ่าฮะ
ครับ
มองว่าสิ่งที่อุตสาหกรรมไอทียังคงต้องการให้ภาครัฐเข้ามาสนับสนุนเพิ่มเติมหรือว่าหน่วยงานเอกชนอื่นๆเนี่ยมีอะไรอีกบ้างคะ
ช่วยเปิดรับเขา
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นการให้โจทย์เพิ่มเติม เรื่องของคำแนะนำอื่นๆนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะฮะน้องๆเขาอยู่ในแวดวงการศึกษามา
อืม ค่ะ
เขายังไม่เคยบางคนไม่เคยขายของ
ไม่เคยอยู่ในภาคปฏิบัติ
ไม่เคยมองเรื่องการตลาดนะครับงั้นตรงนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดเขาได้คำแนะนำตรงนี้ดีๆเนี่ยจะทำให้เขาเดินต่อได้เขาเรียกว่าอย่างแข็งแรงมากขึ้น
อืม อือฮึ
ครับ
อะไรเป็น key message สำคัญที่จะทำให้บรรดาไอเดียเหล่านี้นะคะเติบโตได้แล้วก็ยั่งยืนด้วยคะท่านผอ.
ผมคิดว่าจุดสำคัญคือเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญา
อืม
นะครับแต่ผมคิดว่ามันต้องมาเริ่มแล้วว่า มีความคิดเริ่มทำบางอย่างแล้วอย่าลืมเรื่องทรัพย์สินทางปัญญานะอันที่สองระหว่างเดินต่อคือเรื่องของเอาใจเขา
มาใส่ใจเรา
มาใส่ด้วย
อ่าฮะ
นะครับ
ถ้าจินตนาการเหล่านั้นไม่สามารถออกมาเป็นรูปธรรมได้จับต้องได้และใช้ได้จริงก็ไม่เกิดประโยชน์แต่อย่างใดแต่วันนี้หลายหน่วยงานเข้ามาสนับสนุนให้จินตนาการเหล่านั้นกลับสู่โลกของความเป็นจริงมากขึ้นแล้วด้วยค่ะ
ครับ ครับผม
ตอนนี้เราอยู่กับน้องๆจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ชื่อว่าวิชเนียสำหรับผู้พิการทางสายตาคืออะไรอะคะ
ครับ ก็ Visioneer นะครับเป็นแว่นตาติดกล้องที่สามารถอธิบายสิ่งของด้านหน้าของคนตาบอด ให้เขาฟังได้ที่ตัวอุปกรณ์เนี่ยจะพูดเป็นภาษาไทยเลยครับ
โอ้โหดีเลยนะคะ
ครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจนะครับที่ว่าเราสามารถนำเอาความสนใจความรู้ของเราด้านเทคโนโลยีเนี่ยมาสร้างเป็นผลงานที่มีประโยชน์ต่อสังคมต่อคนตาบอดจริงๆนะครับแล้วก็เขาเอาไปใช้ในเขารู้สึกมีความสุขนะครับ
ตอนนี้เราอยู่กับน้องจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะเล่าให้ฟังหน่อยถึงสินค้าที่เราคิดมาแล้วก็ออกมาเป็น Product จริงคืออะไรคะ
ครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องในการที่จะวิเคราะห์น้ำหนักแรงกดฝ่าเท้านะครับเพื่อในใช้ในทางการแพทย์นะครับเพื่อดูว่าผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยเขามีปัญหาเกี่ยวกับเท้าตรงไหนบ้างนะครับเพื่อเราจะได้ป้องกันได้อย่างถูกต้องครับผมคิดมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับว่าอยากจะเอาอุปกรณ์นี้มาขับเคลื่อนในเรื่องของกระบวนการที่เป็นกระบวนการรักษาทางการแพทย์นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของสุขภาพของประเทศไทยเนี่ยนะครับก็มีเรื่องของสังคมผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นอย่างเงี้ยครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับแล้วก็
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ
ทำมาได้ณจุดนี้ก็ดีใจมากเลยครับ
ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับน้องๆนะคะจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครกับตู้เพาะเห็ดอัตโนมัติขนาดเล็กคืออะไรอะคะ
เป็นตู้เพาะเห็ดขนาดเล็กที่ควบคุมอุณหภูมิและความชื้นในการเจริญเติบโตของเห็ดได้ค่ะ
แล้วดียังไง
เป็นการเพาะเห็ดที่ให้ผลผลิตเร็วกว่าโรงเรือนปกติค่ะ
สำหรับใครที่อยากเพาะเห็ดไม่ว่าจะมีพื้นที่เล็กแค่ไหนก็สามารถทำได้แล้วกับตู้เพาะเห็ดอัตโนมัติขนาดเล็กเนี่ยแหละค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะในช่วงข่าวสังคมธุรกิจนะคะที่ธนาคารไทยพาณิชย์ร่วมกับหลายหน่วยงานจัดขึ้นมานะคะต่อกล้าให้เติบใหญ่ต่อยอดไอเดียคนรุ่นใหม่ใช้ได้จริงเชื่อเหลือเกินนะคะว่าใครเห็นไอเดียแบบนี้แล้วอยากจะสนับสนุนน้องๆนักเรียนนักศึกษากลุ่มนี้ให้สามารถพัฒนาฝีมือความคิดของเขาให้เป็นประโยชน์กับสังคมและธุรกิจได้และกลับมาติดตามรายการรวยหุ้นรวยลงทุนได้ใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ